Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I don't know if you're new to your channel.
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณรู้สึกใหม่กับช่องนี้หรือเปล่า
I'm telling you, we have tons of teaching that will help you in your walk with God.
ถ้าคุณเองเพิ่งจะรู้จักเราในวันนี้นะครับเราเองก็อยากจะบอกว่าในช่องนี้เนี่ยมีคำเทศนาดีๆมากมายที่จะเป็นประโยชน์กับคุณ
So subscribe, click the notification bell.
ยังไงอย่าลืมที่จะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
And I'm telling you, the Word of God will transform your life.
ผมรับรองเลยนะคะว่าถ้อยคำของพระเจ้าผ่านทางช่องทางนี้เนี่ยจะเป็นพระพรและก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอน
So this morning's scripture is from Philippians 1:21.
ข้อพระคัมภีร์ประจำเช้านี้นะครับอยู่ในหนังสือฟิลิปปีบทที่1ข้อ21
Paul writes, "For to me, to live is Christ and to die is gain."
เปาโลได้บอกว่าเพราะว่าสำหรับข้าพเจ้านั้นการมีชีวิตอยู่ก็เพื่อพระคริสต์และการตายก็ได้กำไร
Now, this is a very short verse.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อพระคัมภีร์สั้นๆเอง
But man, the truth that is conveyed here is just life transforming.
แต่ความจริงที่บรรจุอยู่ในข้อนี้เนี่ยเมื่อคุณเห็นแล้วคุณจะรู้เลยว่ามันเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ อย่างแท้จริง
It really reveals the attitude and the mindset of one of the greatest Christians who lived in this world.
เพราะเป็นการเปิดเผยให้เห็นถึงแนวความคิดและทัศนคติของคริสเตียนคนหนึ่งที่เรียกว่าดำเนินชีวิตกับพระเจ้าอย่างยิ่งใหญ่จริงๆ
How did Paul, in such a short time in his life, transform the known world at that time?
ในช่วงเวลาสั้นๆของชีวิตเปาโลเนี่ยทำไมเขาถึงสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้มากมายขนาดนี้
I mean, even today, his letters that the Holy Spirit inspired him to write is transforming the world.
แม้แต่ในทุกวันนี้เองสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดลใจให้เขาบันทึกลงไปในพระคัมภีร์นั้นก็ยังสามารถเป็นความจริงที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนมากมายในโลกนี้ได้
We can say that he lived such a purposeful, effective life.
เราสามารถจะบอกได้เลยว่าเขาดำเนินชีวิตที่เต็มไปด้วยจุดประสงค์ของพระเจ้าและเป็นชีวิตที่เกิดผลอย่างมากมาย
He lived the fullness of his life in the purposes of God.
เขาดำเนินทั้งชีวิตของเขาตามจุดประสงค์ของพระเจ้า
And look at his attitude.
และให้เราดูทัศนคติของ เขา
He says, for me to live is Christ.
เขาบอกว่าสำหรับข้าพเจ้าการมีชีวิตอยู่นั้นก็เพื่อพระคริสต์
Now, did you know that that's the best kind of life and the highest kind of life?
แล้วคุณรู้ไหมว่าการดำเนินชีวิตแบบนี้เป็นการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุดแล้วก็สูงส่งที่สุดด้วย
He understood
เขาเข้าใจ
that the purpose of his life is to live for Christ.
ว่าจุดประสงค์ของการดำเนินชีวิตของเขานั้นก็คือเพื่อพระคริสต์
And the power of his life is Christ.
แล้วพลังของพระคริสต์พลังของชีวิตเขานั้นก็คือพระคริสต์
He understood
เขาเข้าใจ
that his relationship with Jesus Christ
ว่าความสัมพันธ์ที่เขามีต่อพระเยซูคริสต์นั้น
is the key to a powerful, effective life.
เป็นกุญแจที่จะทำให้ชีวิตของเขาเกิดผลอย่างมากมาย
Think about this.
ลองคิดดูนะครับ
If we embrace the same belief,
ถ้าเราเองเนี่ย มีความเชื่อแบบนี้
what an amazing life we would live.
เราก็คงจะเห็นชีวิตของเรามันมหัศจรรย์มาก เลย
To know that the power of our life is Christ.
การได้รู้ว่าพลังของชีวิตเรานั้นก็คือพระคริสต์
And we were created to live for Christ.
แล้วเราเองก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะมีชีวิตอยู่เพื่อพระคริสต์
Anybody who comes to this place
ใครก็ตามที่สามารถมาถึงจุดจุดนี้ได้
will find the true meaning of life,
เขาก็จะได้พบกับความหมายที่แท้จริงของชีวิตเขา
will find his true potential,
เขาจะได้พบกับศักยภาพที่แท้จริง
and leave a mark in this world that can never be erased.
และเขาสามารถดำเนินชีวิตโดยการทิ้งมรดกอย่างยิ่งใหญ่ไว้ในโลกใบนี้ ซึ่งไม่มีใครหรืออะไรจะมาลบล้างไปได้
It's been hundreds and hundreds of years since Paul was killed for the gospel of Jesus Christ.
ก็หลายร้อยปีที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นแล้วว่าเปาโลเองก็ดำเนินชีวิตเพื่ออยากจะแบบยอมตายเพื่อข่าวประเสริฐ
But we're still learning from his life.
แต่ว่าต่อให้เขาคือผ่านมาหลายร้อยปีแล้วเราก็ยังได้เรียนรู้จากการดำเนินชีวิตของเขาอยู่ เลย
We're still learning from the revelations God gave him.
เราก็ยังได้เรียนรู้จากการเปิดเผยความจริงที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับเขา
Thousands of books have been written in this world through the letters of Paul.
หนังสือเป็นพันๆเล่มที่ได้ถูกเขียนขึ้นมาในโลกนี้ผ่านทางความหมายจากจดหมายฝากของเปาโลนั้น
Many people's lives have been transformed by reading the scriptures that God inspired him to write down.
และชีวิตผู้คนมากมายก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงจากการอ่านในข้อพระคัมภีร์ซึ่งเป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ดลใจให้เปาโลบันทึกลงไป
I believe it's because he understood
เพราะผมเชื่อว่าเขามีความ เข้าใจ
the true source of the power of life.
ว่าแหล่งที่แท้จริงของชีวิตนั้นมาจากไหนพลังของชีวิตมาจาก ไหน
He understood the true purpose of his life.
เขาเข้าใจเกี่ยวกับจุดประสงค์อย่างแท้จริงของชีวิต เขา
So how about us?
แล้วเราล่ะ
What is the power, or who is the power of our life?
ใครที่เป็นพลังแห่งชีวิตให้เรา
Does the power of our life come from our relationship with God?
และพลังแห่งชีวิตของเรามาจากความสัมพันธ์ที่เรามีกับพระเจ้าไหม
Where do we think is the source of the power of life?
แล้วเราคิดว่าพลังหรือแหล่งของชีวิตนั้นมาจากไหน
It better be Jesus Christ.
ควรจะเป็นพระเยซูคริสต์นะครับ
So it better be Jesus Christ.
ควรจะเป็นพระเยซูคริสต์
Until and unless we make him the source of the power of our life,
ถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้ให้พระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งพลังของชีวิตเรา
then we have the wrong source.
เราเองก็แสดงว่ามีแหล่งที่ผิดละ
Right? Period. We have the wrong source.
แสดงว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามีแหล่งที่ผิดอยู่ในชีวิต
In God's mind,
ในความคิดของ พระเจ้า
and this is communicated in Colossians 2, in God's mind, Jesus is everything.
แล้วนี่เป็นสิ่งที่สื่อสารกับเราผ่านทางหนังสือโคโลสีด้วยพระเยซูคริสต์นั้นทรงเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของ เรา
He is our life.
พระองค์เป็นชีวิตของเรา
He is our redemption.
พระองค์เป็นการไถ่ของเรา
He is our
พระองค์เป็นความชอบธรรมของ เรา
He is our peace.
พระองค์เป็นสันติสุขของเราพระองค์เป็นสติปัญญาของเรา
He is our wisdom. He is our strength.
พระองค์เป็นกำลังของเรา
Jesus is everything.
พระเยซูทรงเป็นทุกอย่าง
And that's why the scripture says he upholds our life.
พระคัมภีร์จึงได้บอกว่าพระองค์นั้นทรงพยุงหรือว่าอุ้มชูชีวิตของเรา ไว้
So can we say what Paul has said?
ดังนั้นเราเองสามารถจะพูดอย่างที่เปาโลพูดได้ไหม
That for me to live is Christ.
ว่าสำหรับข้าพเจ้าแล้วการมีชีวิตอยู่นั้นก็คือเพื่อพระคริสต์
What are you living for?
แล้วทุกวันนี้คุณกำลังดำเนินชีวิตอยู่เพื่อ อะไร
And what is the source of the power of your life?
และอะไรคือแหล่งพลังของชีวิตคุณ
Some people think, well, if I have more money, I'll have more power.
บางคนบอกว่าโอ้ถ้าเกิดฉันมีเงินมากกว่านี้ฉันก็จะมีพลังมีอำนาจมากกว่านี้นะ
And humanly speaking, that can be true.
ถ้าเราพูดกันตามมุมมองของมนุษย์ก็อาจจะเป็นจริงได้นะ
But that's not true power.
แต่นั่นคงไม่ใช่พลังที่แท้จริงหรอก
We know this, that people who have lots of money,
เราก็รู้นะว่าบางคนมีเงินเยอะ
when cancer hit them,
แต่เมื่อเป็นมะเร็งล่ะ
no amount of money could save them.
ไม่ว่าจะมีเงินมหาศาลแค่ไหนก็ไม่สามารถช่วยเขาให้รอด ได้
I'm not cursing rich people,
แต่ผมไม่ได้มาเหมือนกับว่าสาปแช่งคนที่ร่ำรวยนะ
right? All I'm saying is this,
สิ่งที่ผมเปรียบเทียบให้เห็น
right?
ตรงนี้เนี่ย
When a family breaks apart,
คืออยากจะให้เราได้เห็นว่าเมื่อครอบครัวมีปัญหาแตกแยกกันเนี่ย
when somebody is hit with depression,
หรือว่าเมื่อมีใครเป็นโรคซึมเศร้าขึ้นมา
when someone loses love in their life,
หรือว่าเขาอาจจะสูญเสียคนรักไปในชีวิต
no amount of money is going to help.
ไม่ว่าจะมีเงินมหาศาลแค่ไหนก็ช่วยไม่ได้
Money is not power.
เงินจึงไม่ได้แบบว่าเป็นพลังของชีวิตเราไง
Jesus is the power.
แต่พระเยซูต่างหากที่เป็นพลังและความเข้มแข็งให้เรา เสมอ
He is the true power of our life.
พระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งพลังที่แท้จริงของชีวิตเรา
So is Jesus the power of your life?
แล้วพระเยซูเป็นพลังแห่งชีวิตของคุณหรือเปล่า
And who are you living for?
แล้วทุกวันนี้คุณดำเนินชีวิตอยู่เพื่อใคร
Are you living for people?
คุณดำเนินชีวิตอยู่เพื่อผู้คนรอบตัว
If you are, then you're living for the wrong thing.
ถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนั้นอยู่คุณกำลังดำเนินชีวิตเพื่อสิ่งที่ผิดอยู่นะ
Live for Christ.
ดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์ดีกว่า
See, when you live for Christ,
เพราะเมื่อคุณดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์
then you can be a true blessing to others.
คุณถึงจะสามารถเป็นพระพรให้ผู้อื่นได้อย่างแท้จริง
That's the key.
อันนี้คือกุญแจที่สำคัญเลย
And look at Paul. He has been a blessing.
ให้เราดูชีวิตเปาโลสิเขาเป็นพระพรจริงๆชีวิตของเขาเป็นพระพรให้กับผู้คนอย่างมากมาย
His life has been a blessing. And then he says, and to die is gain.
และในข้อนี้ก็ยังบอกอีกว่าถ้าเราตายนั้นก็เหมือนได้กำไร
We say, people who say this might not be in their right mind to think that death is a gain.
เราอาจจะบอกว่าเอ๊ะคนที่พูดแบบนี้สติดีหรือเปล่าว่าการตายนั้นเท่ากับข้าพเจ้าได้กำไร
Nobody wants to die. Nobody wants to think about dying.
ไม่มีใครอยากจะตายไม่มีใครคิดถึงเรื่องของความตายไม่มีใคร
<laughs> But Paul says
อยากคิดแบบนั้น
to die is gain.
แต่เปาโลบอกว่าการตายก็ได้กำไรอ่ะ
So, which means we get a glimpse into his mind that he was not afraid of death.
นั่นหมายความว่าทำให้เรารู้ว่าเขาเนี่ยไม่ได้กลัวความตายเลย
He was not.
เขาไม่ได้กลัวเลย
That's why, Even when people persecuted him, he continued to preach the gospel.
ถึงแม้จะมีใครมาข่มเหงเขา เขาก็ยังคงประกาศข่าวประเสริฐต่อไป
Every single day, someone was out there to kill Paul.
ก็ทุกๆวันมีบางคนเตรียมแผนการที่อยากจะฆ่าเปาโล
But that didn't stop him from fulfilling his call.
แต่ก็ไม่ได้เป็นการหยุดยั้งทำให้เขาเนี่ยไม่ทำในสิ่งที่เป็นการทรงเรียกต่อไป
Why? He understood
เพราะเขาเข้าใจไง
that death is not the end.
ว่าความตายมันก็ไม่ได้ว่าทำให้ชีวิตของเขาจบสิ้นลง
He knew
เขารู้
that when he dies physically,
ว่าถ้าวันหนึ่งร่างกายของเขาตายไป
he'll be straight in heaven in the presence of Jesus Christ.
เขาก็จะได้ไปสวรรค์ไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์
He knew that.
เขารู้
That's why he says to die is gain.
เขาก็เลยบอกว่าคือการตายเนี่ยมันก็ทำให้เขาเนี่ยเขาคนเดียวได้กำไร
Think about what do we gain when we leave this physical body?
แล้วเราลองคิดดูสิว่าเราจะได้อะไรบ้างเมื่อเราได้ออกจากร่างกายนี้ไป
Well, the Bible says
พระคัมภีร์บอกว่า
we gain a glorified body,
เราก็จะได้รับร่างกายใหม่ที่เป็นร่างกายเหมือนพระเจ้า
right? A body that will never grow old,
เป็นร่างกายที่จะไม่มีวันแก่ลง
a body that can never be sick,
และเป็นร่างกายที่จะไม่มีวันเจ็บ ป่วย
a body that can never be tired,
เป็นร่างกายที่จะไม่มีวันรู้สึกเหนื่อย
a body that is completely glorious as Jesus Christ.
เป็นร่างกายที่มีสง่าราศีเต็มเปี่ยมเหมือนพระเยซูคริสต์เลย
That's the body we gain when we die physically.
นั่นคือร่างกายที่เราจะได้รับใหม่เมื่อเราออกจากร่างกายของโลกไปแล้ว
So it's a gain.
มันก็ถือว่าเป็นกำไรไง
And Paul knew that.
และเปาโลก็รู้เรื่องนี้ดี
What else do we gain?
และเราได้อะไรอีก
We gain life in heaven.
เราก็ได้มีชีวิตอยู่บนสวรรค์
I mean, this world can be beautiful,
คือโลกใบนี้เนี่ยมีความงดงามอยู่ละ
but it's nothing compared to the beauty of heaven.
แต่ก็คงเปรียบเทียบกันไม่ได้กับความงดงามของสวรรค์
So we gain eternity in heaven.
แล้วเราก็จะได้ชีวิตนิรันดร์ที่จะอยู่บนสวรรค์ตลอดไป
What else do we gain?
แล้วเราได้อะไรอีก
We get to see the face of God.
เราก็มีโอกาสที่จะได้เห็นพระพักตร์ของพระเจ้า
I mean, we now spiritually we can experience the presence of God.
คือแน่นอนแหละในชีวิตทางฝ่ายวิญญาณตอนนี้เราก็มีโอกาสได้รับประสบการณ์กับการทรงสถิตของพระเจ้าบ้าง
But there we'll be face to face with God.
แต่เมื่อเราไปอยู่บนสวรรค์เนี่ยเราจะได้เข้าไปยืนอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าเลย
We literally, physically, in a glorified body, literally get to walk with Jesus in heaven.
เพราะด้วยร่างกายใหม่ที่เปลี่ยนไปด้วยสง่าราศีเราจะมีโอกาสได้เดินกับพระเยซูบนสวรรค์เลยนะ
We can hear the audible voice of God.
เราจะได้ยินเสียงของพระเจ้าที่พูดกับเราแบบนี้
We can see with our eyes the beauty of God's heaven.
แล้วเราก็จะได้เห็นด้วยตาของเราถึงความงดงามของพระเจ้าที่พระองค์ทรงสถิตอยู่บนสวรรค์
That's a gain.
อันนั้นก็ถือว่าเป็นกำไร
What else do we gain?
แล้วเราจะได้อะไรอีก
We get to meet the loved ones who have passed away before us.
เราก็จะมีโอกาสได้พบกับคนที่เรารักซึ่งเขาอาจจะ จากโลกนี้ไปก่อนเรา
People who have trusted in Jesus Christ.
ซึ่งเป็นคนที่ได้เชื่อและวางใจในพระเยซู คริสต์
We get to meet them again.
เราก็มีโอกาสที่เราจะได้พบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
Think about this.
ลองคิดดูนะครับ
I mean, this is not a fairy tale,
อันนี้ไม่ได้เป็นเทพนิยายนะ
right? When we go to heaven,
เมื่อเราไปสวรรค์
we will see Paul,
เราจะได้เห็นเปาโล
we'll see Peter, we'll see John,
เราจะได้เห็นยอห์นเห็นเปโต ร
we'll see Abraham, we'll see Elijah,
เราจะได้เห็นอับราฮัม เอลียา
we'll see David, right?
เดวิด
Because these people are not fairy tale characters,
คือบุคคลเหล่านี้เป็นบุคคลจริงๆนะครับไม่ใช่เป็นตัวละครในนิยาย
right? They were real people that lived this life, served God, and now they're in heaven.
เขาเป็นบุคคลจริงๆที่เขาเองก็รับใช้พระเจ้าตอนมีชีวิตอยู่แต่ตอนนี้เขาได้อยู่บนสวรรค์ แล้ว
Not only that, if you have loved ones who believe in Jesus and they passed away,
และถ้าเรามีคนที่เรารักเขาเชื่อในพระเยซูแล้วเขาก็เสียชีวิตไปก่อน
100% guarantee you will see them there.
คุณจะได้เจอกับเขาแน่นอน 100% บนสวรรค์
And you'll be with them forever.
แล้วคุณเองก็จะได้อยู่กับเขาตลอด ไป
So there's so many things that we gain when we leave this body.
มันก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้รับเป็นกำไรเมื่อเราออกจากร่างกายนี้ไป
This has to be our view as Christians.
มันก็ควรจะเป็นมุมมองหนึ่งของเราเมื่อเราเป็น คริสเตียน
To live is Christ,
คือการมีชีวิตอยู่ก็อยู่เพื่อพระคริสต์
meaning that the power of life comes from Christ,
นั้นหมายความว่าพลังแห่งชีวิตก็มาจากพระคริสต์ด้วย
and we live for the glory of Christ.
แล้วเราเองก็ดำเนินชีวิตเพื่ออยากจะถวายเกียรติแด่พระเยซูคริสต์
And another view is this, that when we die, it is a gain.
และอีกมุมมองหนึ่งก็คือเมื่อเราเนี่ยจากร่างกายนี้ไปหรือตายไปก็ถือว่าได้กำไร
Because we simply change our address to a better place.
เพราะเราเพียงแค่เปลี่ยนที่อยู่ใหม่แล้วก็ย้ายไปอยู่ในที่อยู่ที่ดีกว่า เดิม
And so let the scriptures like this form our beliefs and view of life.
ให้ข้อพระคัมภีร์แบบนี้ที่จะมาสร้างความเชื่อของเราแล้วก็ปรับเปลี่ยนแนวความคิดของเราใหม่
I hope that our life
ผมก็หวังว่าชีวิตของ เรา
will be lived for Christ today.
เราจะตัดสินใจว่าดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์ดีกว่า
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we thank you for this life.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตนี้
Teach us how to live for Christ
ขอพระองค์สอนเราด้วยว่าเราจะดำเนินชีวิตเพื่อพระคริสต์ได้อย่างไร บ้าง
and to reveal Christ through our lives.
และเพื่อที่พระองค์จะได้เปิดเผยพระคริสต์ผ่านทางชีวิตของเรา
Thank you for this blessed day today.
ขอบคุณสำหรับวันแห่งพระพรในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen.